มื้อนี้มากินหยังจ้า
ก็กินอาหารแบบแนวไฮโซอ่ะเธอ อันนี้เมนูอย่างคะ
ลาบหมูจ้า ใส่พริกนิดนึง
ละ ลาบหมูของแท้มันต้องมีชิ้นส่วนอะไรอ๋อ
หนังหมู
นี่อันนี้มีบ่
อันนี้ของเกรดเอจ้าก๊อปเกรดเอ
ก็เลยเปลี่ยนจากหนังหมูเป็นไส้ไส้อ่อนใช่ไหมจ๊ะ
แม่น
แล้วอันนี้คือ
ตำข้าวโพดจ้า
ทำไมตำข้าวโพดต้องใส่ไข่เค็มฉันอยากรู้มาก
ฉันสั่งไข่เค็มน้ำแค่นั้นล่ะ มันก็เลยกลายเป็นตำข้าวโพดไข่เค็ม
โบเป็นอย่างละตำข้าวโพดต้องใส่ไข่เค็มล่ะ มันเข้ากันทำไมทำไมตำปูปลาร้าไม่มีไข่เค็มอ่ะ
เพราะว่าตำปูปลาร้ามันเค็มปลาร้าแล้วเด้
อืม
มันทำให้ส้มตำนัวใช่ไหมตำปูปลาร้าแต่ตำข้าวโพดมันไม่มีอะไรที่ความนัว
อืม
มันก็ต้องใส่ไข่เค็ม
ถ้าอยู่บ้านเราต้องแบบใส่กระติบเข่านะ
แบบนี้ก็กินง่ายอยู่
ไม่ถ้าเป็นอาหารในห้างเขาก็จะทำเป็นถุงๆเพื่อจะ เพื่อสะดวกในการจัดเสิร์ฟ
แมน
อันนี้เรายังรออีกหลายเมนูใช่ปะ
จับเป็นคำ รออยู่สามอันปลาทอดปีกไก่ทอดต้มแซ่บเท่านี้ล่ะเท่านี้ก็กินบะเบิดแล้ว
อะไรอีก อะไรอีก เธอมากินโต๊ะจีนเหรอจ๊ะ
แมน